วันนี้ในภาพรวมอ่ะผมขออนุญาตที่จะ วิเคราะห์ในภาพรวมท่านผู้ชมก็วิเคราะห์ร่วมกันมาได้นะครับในมุมมองของผมนะครับห้าเหตุผลที่ต้องเข้าใจกันก่อนว่าไม่ได้ออกตัวให้ใคร
ครับ อืม อืม
ไม่ได้อวยใครนะครับแต่ว่า
ครับ
จากที่เรามองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับแม้ว่าสุดท้ายจะบอกว่าเกิดขึ้นจากโค้ชไม่ดีอ่าสมมตินะท่านผู้ชมบอกอย่างนี้นะแต่ว่าในประเด็นต่างๆอีกห้าประเด็นที่เรารวบรวมมาเนี่ยนะครับผมมองว่าอย่างนี้ฮะวันนี้เหตุผลที่เราเสมอ
ครับ
หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ
อืม
ข้อหนึ่งนะครับมองจากการประสานงานของผู้เล่นที่มันติดติดขัดขัดฟุตบอลเราไม่ smooth เลยนะครับการต่อบอลเชื่อมบอลกันนะครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดจากการซ้อมน้อยการรวมตัวผู้เล่นหรือว่าการที่ผู้เล่นที่มันมาจากหลายๆที่
ใช่ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องยอมรับอันดับแรกคือการประสานงานที่มันติดขัด
ถ้า
ทั้งเกม
ใช่ ถ้าพี่ปูบอกว่าการประสานงานที่ติดขัด
ครับ
ถ้าไทยมีคะแนนจากทีมเวิร์ก
อืม
สักหก
ครับ
มองโกเลียจะมีประมาณแปด
ทีมเวิร์กดีกว่า
ทีมเวิร์กดีกว่า
อ่าถ้าพูดถึงทีมเวิร์ก
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องชื่นชมเขานะครับว่า
ใช่ใช่ครับอืม
วันนี้ฟุตบอลเท้าต่อเท้าหรือว่าการเซตระบบของไทยเนี่ย
อืม ครับ
มันมันติดขัดเยอะ
อืมอืม
ขณะที่มองโกเลียเนี่ยเล่นเป็นทีมเยอะกว่าทีมชาติไทย
ครับ ครับ
อืม
อ่ะนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของทีมเวิร์กสองรูปแบบการเล่นเราไม่มีความชัดเจนในรูปแบบการเล่นเลย
ครับ ครับ ถูกต้อง
วันนี้เราดูไม่ออกเลยว่าเราจะเล่นแบบไหนเราจะเล่นแบบ เจาะตรงกลางวิงแบ็กสองข้างเติมหรืออะไรต่างๆเอออาจจะโยนโยนก็ไม่ชัดเจนคนบอกว่าโค้ชโย่งบอลโยน
หรือสไตล์วิมเบิลดันอาจจะโยนจะบอมอะไรเอาชัดอย่าง ครับ
มันก็ไม่ได้โยนที่จะ
อืมอืม
ไปโยนใส่เขาโมงอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีรูปแบบนั่นคือรูปแบบการเล่นที่ไม่ชัดเจนซึ่ง
โชว์ ครับ อืม
รายละเอียดลึกๆการที่รูปแบบไม่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากอะไร
อืม
เป็นหน้าที่ของโค้ชอ่ะเกิดจากการที่เขาซ้อมไม่พอนะครับ
อืม
สภาพสนามไม่อำนวยหรือกำลังไม่ถึงหรือมีตัวเจ็บทำนองนี้แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือรูปแบบการเล่นของไทยมันไม่ชัดเจนถ้าเราบอกว่าตอนสมัยซิโก้มันเปิดมาด้วยการที่
ครับ ใช่
ติกี้ตาก้าเลยเคาะตุ้งตั้งตุ้งตั้งแล้วไปผิดพลาดก็ว่ากันไปแต่วันนี้เคาะก็ไม่มี
ครับ อืม
โยนก็ไม่ใช่
ใช่ใช่
สองข้างริมเส้นสองข้างเติมก็ไม่เชิง
ครับ อืม
รูปแบบไม่ชัดเจนนี่คือข้อสองนะครับ
มัน มันกล้ากล้ากลัวๆไปหมดพี่ปูอืม
อ่าอ่าฮะ นะฮะข้อสามนะครับ
ครับ
อ่ะถ้าจะบอกว่าอย่าไปโทษเล่นสนามเดียวกัน อันนี้ก็ต้องเรียนว่าไม่ต้องโทษนะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าสภาพสนามและอากาศมันมีผลพอสมควรนะครับ
อืม
หญ้าเทียมนะฮะดูจังหวะการจับบอลมันจะกระดอนไปหมด
อืม ครับ
first touch เราไม่เหมือนกับการเล่นหญ้าจริงนะฮะ
คือฟุตบอลพอยัดให้พี่ปูพี่ปูไม่สามารถที่จะ
ครับ อืม
พลิกเล่นต่อไปได้พี่ปูต้องใช้เวลา
ครับ อืม
อีก หนึ่งถึงสอง ทัช
ครับ
เพื่อจะ turn บอลหรือว่าเพื่อจะคืนหลังให้ชัวร์
อ่าฮะ
หลายๆ ครั้งที่นักเตะไทยพยายามที่จะทัชแรกเบิ้ลออกไป
ครับ
มันก็ผิดพลาด มันไปคนละทิศละทางอ่ะพี่ปูอืม
อ่าฮะ อืม เล่นสนามหญ้าเล่นสนามเดียวกันนี่คือเหตุผลที่ทุกคนพูดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เขาก็เล่นสนามเดียวกันกับเรา
อืมอืม
แต่แน่นอนว่าเขาคุ้นเคยกว่าเรา
ถูกครับ
เขาเล่นสนามนี้มาโดยตลอดนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะข้อที่สี่นะครับที่เราเห็นค่อนข้างชัดพละกำลังและสภาพร่างกาย เราไม่ร้อยจริงๆพอโดนบี้โดนบดแล้วหมดครับยุบนะฮะพอยุบมันจะคิดทำอะไรมันก็คงลำบากแหละนะครับ
อืม ครับ
อาการบาดเจ็บ พอฟิตไม่ถึงตัวไปไล่ซ้อม ห้าหก วันเนี่ย
ครับ
มันเจ็บง่ายเห็นไหมครึ่งแรกเจ็บสองคนแล้วแท็กติกทุกอย่างคงต้องเปลี่ยนตามผู้เล่นที่จะต้องลงมาใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือ คือคืออย่างที่บอกว่า พี่ปูบอกว่า
อืม
นัก อ่า โค้ชโย่งเนี่ย หลายคนด่าโค้ชโย่งเยอะแต่พอฟุตบอลที่มันเซตไปแบบนี้เนี่ย
ครับอืม อ่า
มันคล้ายกับ บี จี อ่ะ เซตตัวต่างชาติมาเป็นหลัก
อ่า
เช่นเดียวกันเซตเบนจามินเดวิด
อ่า ครับ
เซต เซตใครมาเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าแค่
อืม
ยี่สิบสามสิบ นาทีเนี่ยต้องเปลี่ยน
ครับ
สอง คนละ
อืม
สอง คนแล้วมาเปลี่ยนนักเตะแล้วตัวสำรองต้องถูกเปลี่ยนอีก
อืม
ทีมต้องบอกว่าทรงทีมแบบนี้เนี่ย เปลี่ยนตัวสำรองลงมาเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันมีเป๋ด้วยแหละอืม
ใช่ ประเด็นสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าเหตุผลที่เราจบด้วยการเสมอ หนึ่งหนึ่ง วันนี้
ครับ
ต้องให้เครดิตกับมองโกเลียนะครับเราอาจจะมองเขาว่าเขาอันดับ ranking ต่ำกว่าเราเยอะนะครับร้อยกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราได้เห็นจากเกมนี้ก็คือพวกเขาเล่นฟุตบอลเป็นนะครับกล้าเล่นนะครับ
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็นิ่งในการที่จะเก็บบอลพาบอลขึ้นไปโดยเฉพาะยิ่งพละกำลังพวกเขาเหนือกว่าเราอย่างเห็นได้ชัด
อืม
pressing ในตั้งแต่แดนบนเลยนะเล่น high pressing เลยก็บดขยี้เราจนกระทั่งต้องให้เครดิตเขาว่าหนึ่งคะแนนที่เขาได้จากเราไปมันเป็นหนึ่งคะแนนที่สมควรครับถ้าเรามองกันแบบแฟร์ๆนักกีฬานะครับ
ครับ ครับ ก็เกินคาด
ครับ
ผมมองว่ามองโกเลียน่าจะเล่นไม่ถึงประสิทธิภาพประมาณ
อืม
ประมาณนี้นะ แต่ว่า
ครับ
พอมาดูประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีเนี่ย
อืม
ผมมองว่าโหเขาเล่นเขาเล่นได้ดีแล้วว่า
ครับ
เล่นเป็นทีมแล้วไม่ได้ตื่นกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้
ครับ ครับ
อืม